สวัสดีครับนะต้อม ฟิชออนนะครับผมวันนี้เดี๋ยวจะมารีวิวนะครับ รีวิวปืนที่ส่งของให้น้าโกลบกระจกอลูมิเนียมนะครับน้าทางพิจิตรนะครับ ปิดตัวนี้ไปนะครับ เดี๋ยวให้ดูรูปทรงก่อนครับ อันนี้ถอดปีกออกนะครับผมเป็นทรงกระโจมยาวนะครับผม เดี๋ยวให้ดูสเปคของปืนคร่าวๆก่อนนะครับ นี่จะเป็น งาน ของค่ายเราจะเป็นทรงนี้นะครับผมทรงไม่เหมือนใครนะครับ กระโจมยาวนะครับ เดี๋ยวมาดูสเปคปืนนะครับผม สเปคปืนตัวนี้นะครับผม รางอลูมิเนียมรางกลมนะครับผม ยาว 113 เซนนะครับ จากนี่ถึงนี่นะครับ ชักนะครับจากนี่ถึงนี่นะครับ 80 เซนนะครับ ขออภัยครับถึงหน้ากล่องไกนะครับผมจาก หน้าปีกถึงหน้ากล่องไกนี่ 80 เซนนะครับผมกระโจมยาวตรงนี้นี่ ยาวอยู่ประมาณ 96 นะครับ จากจุดนี้มาถึงจุดนี้นะครับ หุ้มยาวเลยนะครับผม ยาว 96 เซนครับ ความยาวของปืนจากท้ายยันปลายรางนี่ 147 นะครับผม นี่นะครับ รูปทรง ปืนตัวนี้ค่อนข้างสวยนะครับ จะมีตาไม้อยู่ตรงนี้นะครับ ตาไม้อยู่ที่คอนะครับ เข้าตำราปืนหมานนะครับ เยอะครับตาไม้นี่เต็มเลยครับ สวยครับปืนกระบอกนี้ นะครับ เป็นด้ามเป็นพานท้ายไม้ประดู่นะครับผม balance ปืนค่อนข้างดีนะครับ นี่คือ balance ปืนนะครับ ปืนทำออกมาค่อนข้างได้ balance ครับเวลาจับจะไม่ค่อยหนักนะครับ จะได้ balance ถือสบายมือครับแต่ถ้าเป็นน้ามือใหม่อาจจะจับครั้งแรกอาจจะรู้สึกหนักหน่อยนะครับ แต่ว่าปืนยิงปลาในเกรดทั่วไปตามท้องตลาดก็จะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวมาดูชุดอุปกรณ์อย่างอื่นที่แถมไปนะครับผมอันนี้จะเป็นชุดปีกนะครับ ปีกนี้ผมแกะออกนะครับเพราะว่าสะดวกต่อการขนส่งนะครับ ปีกยาว 42 เซนนะครับผม ใช้กับชุด roller ขนาดใหญ่นะครับ roller 40 มิลนะครับของค่ายเรานะครับเดี๋ยวจะบอกวิธีประกอบนะครับ แล้วก็แถมกระบอกให้2กระบอกแต่ว่าแถมเชือกให้กระบอกเดียวนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเหน็บกระบอกนะครับ เวลาเหน็บกระบอกก็ยัดเข้าไปอย่างนี้ครับเวลาประกอบกับปืนนะครับ ดึงออกง่ายครับ แถมยางให้2คู่นะครับ ยางให้2คู่ เวลาลูกค้าสั่งปืนนะครับจะเลือกได้2แบบนะครับ คือเอายาง2คู่ นะครับเชือก1กระบอกหรือว่าเอาเชือก2กระบอกแล้วยาง1คู่นะครับเลือกได้นะครับผม เวลาลูกค้าสั่งมานะครับ งานตัวนี้ต้องสั่งทำนะครับ ต้องสั่งทำนะครับแต่เผอิญของน้าโกลบนี่ก็คือมีลูกค้า เขาแคนเซิลนะครับ น้าก็เลยขอรับไปดูแลต่ออันนี้ลูกดอกแถมให้3ลูกเลยนะครับลูกดอกหัวพอก เป็นลูกดอก4มิลยาว40เซน2ลูกนะครับ แล้วก็เป็น 4.2 นะครับ1ลูกนะครับอันนี้เอาไว้ยิงชะโดครับ หัวใบพายครับลองซูมดูนะครับ เป็นงานที่ค่ายเราเจียใช้เองนะครับ เจียเฉพาะครับใครจะเลียนแบบไม่เป็นไรครับ เราไม่ว่ากันครับพี่น้องกันนะครับ ดูนะครับลักษณะของหัวใบพายนะครับ ยิงแหวกน้ำยิงชะโดครับร้อยสายทุกตัวครับ ทะลุทะลวงดีนะครับ เห็นได้ยังครับ โอเคนะครับ ร้อนหน่อยนะครับส่วนยางเส้นนี้น้าเขาขอซื้อเพิ่มนะครับ ยางขุ่น15 มิลรูเล็กนะครับเส้นละ180 บาท มีนะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับทีนี้มาดูการประกอบนะครับ ก่อนจะประกอบปีกนะครับนะจะมีตัวน็อตยึดอยู่3จุดนะครับ ใต้กระโจม2จุดนะครับคือ1 2นะครับแล้วก็อีกตัวนึงจะอยู่ใต้นี่ครับใกล้นกครับยกนกขึ้นนะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะถอดให้ดูนะครับ ขออนุญาตนะครับ ร้อนหน่อยนะครับวันนี้ฝนกำลังจะตกขออภัยนะครับถ้าเห็นเหงื่อหยดนะฮะ เดี๋ยวซูมเข้ามาใกล้ๆนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูน็อตแต่ละตัวจะไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้น็อตตัวแรกที่อยู่ด้านบนนะครับจะตัวสั้นนะครับ เดี๋ยวให้ซูมดูจะได้ไม่สับสนน็อตนะครับเพราะน็อตมี3ตัวขนาดน็อตไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้หัว taper นะครับผม น็อตเกลียวปล่อยหัว taper นะครับ ดูนะครับลักษณะหัวอันนี้ตัวแรกนะครับตัวบนนะครับ แล้วก็ตัวที่2นะครับเพราะเวลานะเอาไปประกอบจะได้ไม่สลับน็อตกันนะครับ ตัวที่2จะอยู่ส่วนกระโจมใหญ่นะครับแน่นอนว่าตัวน็อตจะยาวกว่าตัวแรกนะครับ จำง่ายๆนะครับ ตัวสั้นอยู่บนนะครับกระโจมบางด้านบนกระโจมหนาด้านล่างนะครับเห็นไหมครับ อันนี้ตัวที่2นะครับเดี๋ยวจะเทียบขนาดให้ดูกับตัวแรกนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ตัวแรกนะครับ สั้นๆนี้ของข้างบนนะครับ ตัวยาวจะเป็นตัวที่2นะครับ อันนี้จะอยู่ใต้กระโจมนะครับเป็นหัว taper ทั้ง2ตัวนะครับ ส่วนตัวที่3นะครับจำง่ายนะครับผม นี่นะครับ ตัวที่3จับอยู่นี่นะครับจะเป็นน็อตเกลียวปล่อยเหมือนกันนะครับ แต่จะเป็นหัวกลมๆนะครับ เวลาใส่ก็อย่าสลับตำแหน่งกันนะครับ นี่ลักษณะหัวน็อตนะครับ มองเห็นไหมครับ หัวกลมจะอยู่ด้านบนนี้นะครับ เห็นไหมครับ โอเคนะครับเวลาประกอบ หลายคนมองว่ากระโจมยาวๆต้องหนักแน่นอนเดี๋ยวผมมาดู การไล่น้ำหนักของช่างเขาครับ ว่า เขาไล่น้ำหนักกันยังไงครับ เห็นไหมครับ ใต้กระโจม เซาะร่องลดน้ำหนักเห็นไหมครับไล่น้ำหนักไปจนถึงนี้ไม่หนักนะครับ เอาเฉพาะพานท้าย ไม่หนักนะครับตัวนี้ไม่หนักนะครับ ไม้ประดู่ก็ต้องน้ำหนักประมาณนี้เหรอครับแต่ว่ากระโจมเห็นยาวๆอย่างนี้ไม่หนักนะเพราะว่าไล่น้ำหนักด้านในให้แล้ว ส่วนรางนะครับ รางก็ไล่น้ำหนักให้แล้วนะครับ ปืนกระบอกนี้ค่อนข้างจะไล่ balance มาดีนะครับเห็นไหมครับเจาะลดน้ำหนักมานะครับ ตัวนี้ไม่ได้เจาะเพื่อจะลดน้ำหนักโดยรวมของปืนนะครับแต่เป็นการเจาะลดน้ำหนัก balance ของปืนนะครับ การไล่เบาด้านหน้านะครับ เนี่ยนะครับ มีหลายคนพูดว่าการเอาอลูมิเนียม ออกจากด้านปลายออกอย่างเงี้ยมันลดน้ำหนักได้ไม่เยอะจริงครับลดน้ำหนักได้ไม่เยอะครับแต่ถ้าว่าปืนเราต้องการสมดุลนะครับการลดน้ำหนักออกจากข้างหน้าเพียงไม่กี่ขีดนะครับจะสร้างปืนให้เกิดการสมดุลได้ครับ โอเคนะครับ เวลาประกอบก็ ใส่น็อต3ตัวเข้าไปที่รางนะครับ แล้วตอนนี้ขันออก ส่วนการประกอบปีกนะครับ อันนี้ผมขันเข้าไปให้ดูก่อนนะครับ เพื่อกัน น็อตหายนะครับ เวลานะจะประกอบนะครับ จะประกอบปีกเข้ากับ ชุดรางนะครับ นี่นะครับ ให้เดี๋ยวผมจะหันด้านเนี้ยด้านที่มีรูของปีกเนี่ยเห็นไหมครับ ที่มีรูเนี่ยเอาไว้ด้านล่างนะครับเอาคว่ำลงด้านล่างอย่างนี้นะครับ นี่ครับที่มีรูเนี่ยคว่ำลงด้านล่างนะครับ ก่อนนะจะสอดใส่กับรางนี้นะครับ ให้เอาน้ำมันชโลมก่อนนะครับอันนี้ผมจะไม่ประกอบให้ดูนะครับแต่ว่า จะบอกวิธีเวลาไปประกอบเฉยเพราะว่าตรงนี้นะครับช่างเขาออกแบบมาค่อนข้างจะพอดีกับความกว้างของปีกนะครับมันจะฟิตพอดีครับหมดปัญหาเรื่องเวลายิงไปแล้วปีกโยกนะครับ เพราะว่างานค่อนข้างจะเก็บละเอียดนะครับเข้าแบบแน่น แน่นเปี้ยเลยนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อการปีกลายนะครับชโลมน้ำมันก่อนนะครับก่อนยัดเข้าไปนะครับ ก็อย่าลืมคลายสกรู3ตัวนี้ก่อนยัดเข้าไปนะครับ ยัดเข้าไปเสร็จแล้วก็ดูรูตำแหน่งของน็อตก่อนนะครับถ้าน็อตตรงกันปุ๊บแสดงว่าเรามาประกอบถูกทางแล้วก็ขันยึดน็อตตัวนี้เข้าไปนะครับ โอเคนะครับ ไม่ยากนะครับ ส่วนชุด roller ครับเข้ามาดูใกล้ๆนะครับ ชุด roller หลังจากที่เอาปีกประกอบเข้ากับฝักแล้วนะครับชุด roller จะมีน็อต ขันอยู่นี่ ขันน็อตตัวเบอร์10นี้ออกก่อนนะครับ สมมุติเราขันเข้าไปกับฝักแล้วนะครับเวลาประกอบ ชุด roller นะครับ นี่นะครับ เอาน็อตตัวเมียวางไว้ก่อนนะครับ เอาชุดนี้ขันเข้าไปก่อนไขควงขันให้แน่นนะครับ ขันให้แน่นเลยนะครับ นะครับแล้วก็ค่อยใช้น็อตตัวเมียล็อกอย่างนี้นะครับ หาประแจเบอร์10หรือเป็นตัวบล็อกเบอร์10ก็ได้นะครับอย่างนี้ก็ได้นะครับขันนะครับ ยึดให้แน่นนะครับแค่นี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณอย่างนี้ครับ แต่ตอนผมถอดไปจะส่งให้ไปอย่างนี้นะครับ ก็วิธีประกอบก็ บอกไปแล้วนะครับอย่าเอาน็อตตัวเมียมาหนุนไว้อย่างนี้นะครับอันนี้คือขันเข้าไป ขันให้ดูเฉยๆนะครับแต่เวลาประกอบต้องประกอบอย่างนี้นะครับแบบที่บอกไปเมื่อกี้นะครับ โอเคนะครับ เสริมอีกนิดนะครับผมเมื่อกี้ลืมบอกนะครับ ยางที่แถมไปนี่จะเป็นยาง15มิลรูเล็กนะครับเนื้อขุ่นกับยาง14มิลรูใหญ่นะครับนะมือใหม่นะครับผมเวลาใช้ให้ลองใช้รูใหญ่ก่อนนะครับสีเหลืองจะเป็นรูใหญ่นะครับ พอใส่เข้าไปในปีกเสร็จแล้วปุ๊บนะครับผมอย่าเพิ่งใส่ลูกนะครับให้ลองดึงยางวอร์มก่อนนะครับ เรา mark ไว้ว่าเงี่ยงเราอยู่ประมาณตรงนี้ เงี่ยง ลูกดอกอยู่ประมาณตรงนี้นะครับแต่อย่าเพิ่งใส่ลูกนะครับ ใช้เมจิกหรืออะไรก็ได้นะครับ mark ไว้ก่อนนะครับ อย่างนี้นะครับ mark ไว้ว่า จุดเกี่ยวเงี่ยงอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็ลอง พอใส่ยางเสร็จแล้วลอง warm ครับเอาลูกออกก่อนนะครับเอาลูกออกเพื่อความปลอดภัยลอง warm ยางครับดึงว่าเราดึงถึงหรือเปล่านะครับผมไม่ว่าจะเป็นยาง รูใหญ่นะครับ15 มิลรูใหญ่หรือว่า15 มิลรูเล็กนะครับ ลอง warm ยางก่อนนะครับเพราะว่าน้ามือใหม่บางทีอาจจะไม่เคยไม่ชินกับยางปีก roller แบบยางแข็งอย่างนี้นะครับอาจจะดึงแล้วรู้สึก แข็งนะครับก็ต้องลอง warm ดึงก่อนนะครับผมแต่ถ้ายิงไปสักพักนึงปุ๊บ ก็จะชินเองนะครับผมหลายคนก็ไม่เคยดึงยางแข็งก็อาจจะรู้สึกแข็งมาก ปีก roller แบบ นี้นะครับแบบ roller เปลือยอย่างนี้ต้องใช้ยางตึงๆนะครับแต่ใช้ยางหย่อนปุ๊บยางมันจะข้ามลูก roller ได้ครับเพราะฉะนั้นจุดปลอดภัยที่สุดก็คือต้องใช้ยางตึงๆนะครับเพื่อจะเค้นยางให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ ส่วนนะท่านใดนะครับสนใจ ชุดพร้อมยิงอย่างนี้นะครับ ชุดพร้อมยิงอย่างนี้ราคาเริ่มต้นที่ 4,500 บาทนะครับเป็นชุดปีก roller อย่างนี้นะครับ งาน 4,500 บาทส่วนปีกธรรมดาก็ สตาร์ทอยู่ 4,000 นะครับแต่ ก็ลองโทรมาถามกันก่อนได้นะครับผมเรื่องของราคาเรื่องของสเปคเพราะว่ามันจะมีเรื่องของไม้ด้วยนะครับไม้หายากถ้าเป็นไม้ประดู่ ไม้ทั่วไปนะครับมันก็ราคา 4,500 ถ้าเป็นไม้หายากมันก็จะบวกขึ้นไปอีกครับ ยังไงก็สนใจตัวไหนก็ทักกันเข้ามานะครับผม ทักเข้ามาที่ Facebook ต้อม ฟิชออน นะครับผมหรือเบอร์โทร 080 492 6935 นะครับหรือจะทัก Facebook คุณปริญญาทองยิ้มนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับผมทักกันเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณมากครับวันนี้ที่มารับชม ยังไงอย่าลืมกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องเล็กๆของเราด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ